You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพียงพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Hiano OK นะครับผมแล้ว Hiano อยู่กับเว็บ uplay789 นะครับผมเป็นเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็น ประจำนะครับผมแล้วตอนนี้ Hiano ก็อยู่กับเกม Heist Stakes นะครับผมหรือว่า โจรสาวรัสเซียนั่นเองนะที่ เขาชอบเรียกกันนะ ก็วันนี้มีทุนอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับผมก็จะมาปั่น bet หนักเหมือนเดิมนะครับผมก็ วัดใจนะ ช่วง lucky time นะ คนดูนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ไป ลุยกันเลยดีกว่าครับ นะคนดูนะ ช่วงนี้ติดทุนพันมากเลยคนดู นี่ก็โอ้ย1,600นี่แล้วผมได้รอบที่แล้วนะครับผม จำไม่ได้แล้วผมทำคลิปนานแล้วคลิปนี้มาครับทุนพันนะ bet 8เดี๋ยวเราอุ่นเครื่องกันเลยนะอุ่นเครื่องที่10รอบนะครับผมก็ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเห็นแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้เฮียทำคลิปต่อไปนะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทำของเฮียเดี๋ยวเฮียจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็แอดกันเข้ามาได้นะ มาก็คือ ตั้งใจว่าจะมากด bet 20ยาวๆเลยนะคุณดูนะวันนี้นะ เดี๋ยวให้มันจบตรงนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวกด bet 20ยาวๆเลยนะ มาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าหรือว่าจะร่วงนะ มา bet 20แล้วนะฮะไปฮะ50รอบ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากให้เฮียเล่นเกมไหนของทางค่าย PG นะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ ชิวๆนะว่างเดี๋ยวเฮียจัดให้เลยนะแต่ว่า ช่วงนี้ช่วงปีใหม่เฮียอาจจะหยุด 2-3 วันนะครับผมยังไงก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปว่าอาจจะไม่ได้ลงเกมยังไงก็ อย่าลืมนะครับ FC ของเฮียทั้งหลายนะเดี๋ยวเฮียกลับมาก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยวเราจะเกลือหรือเปล่านะรอบนี้นะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าของพวกนี้มันไม่ได้มี 100% นะครับผมทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะ แล้วก็เข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะครับผมก็ ของดีเลยเนี่ยวายเนี่ยของดีเกมนี้เลยนะคุณดูนะ แต่นอกฟรีมันไม่มีคูณไงถ้ามันไหลในฟรีเนี่ยผมบอกเลย อือซ่า แต่ช่วงนี้เราต้องตามหาฟรีก่อนทุน1,000จะเข้าฟรีหรือเปล่านะเบรก20นะ ถ้าในฟรีมันส่วนมากนอกฟรีมันไหลนะแต่ในฟรีมันไม่ไหลแบบนี้นะ คนดู เงียบเลยว่ะคนดูเงียบเลยว่ะ ผ่านไปครึ่งทางแล้วยังเงียบอยู่เลยคนดู โอ้โห งานหยาบแล้วว่ะคนดูเฮ้ยมา เข้าอ่ะคนดู สิ่งที่เราต้องการแล้วมันก็มาให้แล้วแล้วมันเข้าแล้วกูก็ต้องมาลุ้นอีกว่าแม่งจะแตกให้กูหรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะไวโอ้โหได้เอโอ้สวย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 แบบนี้สวย ถ้ามันไหลนี่มันได้คูณนี่มันมีตัวคูณ สิ่งที่ต้องการจัดมา จัดมาอีกดอก โอ้ยเอ้ยอย่าค้างนะอย่าหลุดอย่าเด้งอย่าเด้าอย่าอะไรทั้งนั้นมาอีกถุงเงินตัว Q มาอีก360ตัว K ถุงเงินมาอีก450ตัว J มาอีก 1,440 โดเอาว่ะ 2,490 บาทเจโดเอาว่ะ แบบนี้น่าลุ้นหน่อยมาคิว วายมีอีกสักรอบดิวายมีอีกสักรอบมีไหม มีวายสักรอบไหม หมดได้เค วาย วายมีไหมสักรอบนึง โอ้โหได้เจ วายไม่มาว่ะ เคสวย มาอีก110คิวไม่มาแถว2 เคเจสวยมาอีก1,020 บาทเจโตมาอีก65เชโด เหลือหนึ่งรอบว้า แม่งวายไม่เข้าเลยว่ะ7 รอบ super mega 1,085 บาท รอบสุดท้ายฮะวายไม่มาไม่ได้หาอะไรเลย 3,900 คนดู 3,981 บาท หมุนไปกี่รอบวะเนี่ย38 รอบนะ มาเดี๋ยวจัดให้จบเลยนะคุณดูนะจัดให้จบแล้วก็น่าจะเลิกแล้วละ นะเมื่อกี้วายไม่เข้าแบบนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง ยังไง เพื่อนยังไงเพื่อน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 มาดิ มาดิอีกรอบนึงอีก 5,000 มาดิ มาครับ10 รอบหมุนนะ ขออย่างเดียวอย่าเกลือนะคนดูนะ ภาวนาอย่าให้มันเกลือโอ้โห เฮ้ยแม่งไม่มีตัวต่อเชื่อม อุ้ย เอ้ยเกินไป เฮ้ย วายสวยไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้ววายกู2 รอบเลย เจ เกลือว่ะคนดู20เบรก20ข้าวฟรีมึงจ่ายกู67 บาท อีดีนะกูแตกมาแล้วถ้ากูไม่แตกมาเนี่ยเละ ปิดไปแบบว่าเฮ้ย รอปิดรอปิดโอ้โหเลยว่ะ รอบปิดแม่งเลยไปโอ้โหคิดว่ามันจะมาให้อีกมะ เร็วรอบปิดรอบสุดท้าย จัดมาโป๊กโป๊ก ก็ สุดยอดครับทุนพันนะครับกำไร 3,400 กว่าๆนะคนดูนะ ก็เหมือนเดิมครับผม เล่นแบบไม่โลภนะครับผมเฮียขอเลิกเลยแล้วกันนะ <laughs> ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้วก็ เฮียอาจจะหยุด 3-4 วันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะอย่าเพิ่งลืมกันนะครับผมก็เดี๋ยวเฮียกลับมาลงคลิปมาแจ้งเกมให้เหมือนเดิมนะขอหยุดพักผ่อนปีใหม่นะครับผมก็วันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบาย สุดยอด